สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น กำลังเล่นน้ำหน่อย <laughs> โอ้ มุดให้ดูพี่น้อง <laughs> โอ้ kobelco sk สองร้อย รุ่น Super XM หรือว่า วาย เอ็น สิบสอง <laughs> โอเค ดูครับ ให้น้ำไหลระบายลงมา วาย เอ็น สิบสอง โอ้ตัวนี้นี่ซีเรียลหมื่นกว่าครับ ช่วงล่างยังโอเคอยู่ โอ้ <laughs> หรือว่าล้าง บุ้งกีไปในตัวครับ ต้อง โอ้จะล้วงลึกเลย เพื่อให้ น้ำไหลได้ดีครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรเอาวัดก่อน ตัวนี้เครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบของมันเร็วนะครับ เจ โอ ห้า อี ขีด ที จี ระบายความร้อนด้วยน้ำ ไม่มี carrier ครับ ใช้ roller หมดเลย อ๋อ หรือว่าทำความสะอาดไปในตัว อืม ไม่มีกล้องหลังไม่มีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ ยี่สิบเอ็ดตันครับตีไปเลย อ้าว พังเด้อพังเด้อ อ๋อ ไปทำที่ดักปลาหน่อย ฝนลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตรงนี้แล้ว โอ้ อ่ะ มุดครับ ล้างบุ้งกีไปในตัว มันมี มันตันมันตันนะ <laughs> อ่าปูนมาเกาะพี่น้องเสาปูนมาเกาะ เบาๆนะครับ อ่าใช้ฝีมือนะครับพี่น้องฝนมาแล้ว โอเค <laughs> โอ้ฝนมาแล้วครับขอตัวก่อน เรียบร้อยครับโอ้ เครื่องสูบน้ำเอกท่อซิ่งแล้วครับปล่อยเริ่มใหม่แล้วครับ มาแล้ว ไม่ไหวแล้วพี่น้องฝนลงเม็ดจัด ขอตัวก่อน ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ